มันก็เหมือนมันต้องเรียนเรียนหนักเอาจริงเอาจังนะเนาะแต่มันก็มันก็ทำให้ท่านมี อนาคตท่านจะมี financial freedom ไง เอาเงินหนักเอาเงินมาทำงานหนักแทนเราอ่ะ เออ การมาไลฟ์สดการมาขายของ ทำไปสักอายุหกสิบ หกสิบห้าพอแล้ว นะจะไปมาไลฟ์ทำไมทุกวันทุกวันนะตั้งแต่ อายุหกสิบห้าพอแล้วผมว่านะนะเอออย่างเนี้ยเนาะจริงไหมหรือใครยังจะไลฟ์ถึงอายุเจ็ดสิบวะเนี่ย <laughs> ไลฟ์ทุกวันอ่ะ เนาะเรามาใช้ชีวิตไปอยากไปเดินไปเที่ยวไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปพักผ่อนไปนั่งวิปัสสนาไปสมาธิที่ไหนไปแบบอิสระ มี time freedom มี financial freedom มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม นะเออเราจะได้แบบ มี investor อย่างเดียวเท่านั้นที่จะ ตอบสนองท่านได้นะ อาชีพอื่น ต้องลงแรงอย่างเดียว ลงแรงบวกเวลา นะฮะถึงแม้จะไปสร้างระบบก็จริง ระบบไปทำเงินได้ไหมแต่ระบบเราก็ต้องมีคนไปดูระบบเหมือนกัน จริงไหมจริง Investor เท่านั้นฮะที่เป็นเงินสร้างเงินจบข่าวเลย เออไม่ต้องไปดูระบบระบบอะไรเพราะว่ากลตเขามีระบบให้เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปเอาคนไปไปอะไรไม่ต้องแล้วเขาจัดการให้เรียบร้อยเพียงแต่ท่านมีทักษะในการ ลงทุนในการสร้างเงินเนาะต้องเรียนรู้เนาะเพราะไม่มีสอนในโรงเรียน <laughs> เนาะมีสอนเรียนก็เนี่ย มารับความรู้จากผมไปทุกวันวันเนี่ย อ่านะจากนี้ไปอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเจาะรายละเอียดเรื่องของ เรื่องของงบกระแสเงินสดให้รายละเอียดขึ้นอีกเออได้ภาพเลยแล้วผมก็จะยกตัวอย่างเอาบริษัท โรงไฟฟ้าดีไหม เพราะว่าอ่าคุณเอานายมาพิมพ์เรื่องหนึ่งผมจะเอาเรื่องของกลุ่มไฟฟ้ากลุ่มพลังงานเพราะมันกำลังฮอตอยู่ ฮอตทำไมรู้ไหม มีคนบอกว่าโอ้โหทำไมไฟฟ้าแพงขึ้นนะ เงินเอาไปไหนทำอะไรไงท่านจะเข้าใจ เออรัฐบาลซื้อไฟ รัฐบาลผลิตไฟฟ้าเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไงก็ต้องไปซื้อของเอกชน เออเอกชนก็ผลิตให้เออ กะว่า อี อี ซี มันจะมันจะเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมันไม่เกิดไง ถ้าเกิดรัฐบาลไม่เอาอะไรไม่ไม่มี อี ซี ไม่มีอะไรเกิด อี ซี มันเกิดขึ้นจริงไม่เกิดโควิดนะมันมีการเติบโตเอ่อมีการมีการพัฒนาทาง อี ซี เยอะนะ ไฟฟ้าไม่พอใช้นะบอกให้ ถ้าเราไม่เตรียมการในการสร้างโรงผลิตไฟฟ้าล่วงหน้าไว้ก่อนเนี่ยมันสำคัญเพราะเดินแผนเกมมันผิดพลาด อี ซี ไม่เกิดเกิดเกิดขึ้นช้าปุ๊บเนี่ย การใช้ไฟฟ้ามันก็ไม่เกิดนะไฟฟ้ามันก็ล้นตลาด มันเป็นค่าบางทีไม่ทะเลาะกันเนาะนี่ผมจะพรุ่งนี้ผมจะมาคุยเรื่องไฟฟ้าให้ชัดชัดเจนว่าทำไม ทำไมกลุ่มไฟฟ้ามันถึงสร้างกำไรเยอะอ๋ออยากฟังฮะคนเอาอยากฟังไฟฟ้าก็มีจากน้ำเนาะเขื่อนอ่ะเขื่อนสองจากน้ำมัน เออน้ำมันเตาอ่ะผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะ เออสามไฟฟ้าจากไหนอีก จากแก๊ส อ่าสี่ไฟฟ้าจากไหนแสงอาทิตย์ ห้าไฟฟ้าจากไหน พลังงานลม หกไฟฟ้าจากไหนความร้อนจากใต้พิภพ มีทั้งหกอย่าง เนี่ย กลุ่มพลังงานที่ มีบริษัทไปทำในในนี้เนี่ยมีทั้งหกอย่างไอ้กลุ่มที่ถนัดเรื่อง เอ่อความร้อนในใต้ภพก็มีนะอยู่ที่อินโดนีเซียอ่ามีบริษัทเนี่ยไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ ไปทำลงทุนที่อินโดนีเซียเออนะอืม อีกอันนึงคือเกี่ยวกับ พลังงานลมโอ้ก็ไปลงทุนเยอะเดี๋ยวนี้ไปทั้งเวียดนามญี่ปุ่น ไทยเรานี่แหละเป็นผู้รับเหมา ไทยเราเก่งนะ เก่งในการเป็นผู้รับเหมา <laughs> ไปเหมางานที่ญี่ปุ่นที่เวียดนามอ่ะไทยเราเก่งนะอ่าไปเหมางานติดตั้งระบบ เราก็รับเทคโนโลยีจากกลุ่มยุโรปมานี่แหละเราก็เก่งเพราะเราเก่งกว่ายุโรปอีกเก่งกว่าฝรั่งค่าแรงเราถูกไงเราก็ไปรับเหมาสร้างก็มีจดกลุ่มในในตลาดสามีกันลมแสงที่ก็เยอะมันเดี๋ยวแสงที่เยอะอืมเขื่อนก็มีเยอะเนี่ยเขื่อนแถวอะไรชัยบุรีอะไรเงี้ยนะอยู่ทั้งตอนนี้เราซื้อพลังงานไฟฟ้าจาก จากประเทศเพื่อนบ้านนะตอนนี้ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน เห็นอย่างไฟฟ้าพอใช้เราซื้อจากเมืองนอกอีกนะซื้อจากประเทศอีก ท่านที่ระหว่างเดินทางก็ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะท่านที่ทำค้าขาย ก็ให้ท่าน ค้าขายรวยๆปังๆมีรายได้เยอะๆกำไรเยอะๆดีกว่าเนาะเออกำไรเยอะๆเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีกันทั่วหน้าเลยนะเออมีและให้ได้และแบ่งปัน บุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของขอท่านโชคดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ